HD
ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเรื่องตัณหา แปลว่าความทะยานอยาก ความทะยานอยากนี่ไม่ใช่สนองความจำเป็น แต่มาสนองความต้องการ และบางทีท้องอิ่มแต่ใจมันอยากอย่างเงี้ย แล้วบางทีฐานะอย่างนี้แต่อยากกินอย่างโน้น ไอ้ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไม่มี แต่อยากอะไรอยากสิ่งนั้นสิ่งนี้ฝันสิท่าน แล้วมันเป็นไงก็พาทุกข์ทุกใจ แล้วมาทุกข์กายทุกข์จริง จึงขอกล่าวเตือนว่าสิ่งใดที่จำเป็นจงเห็นค่า รีบจัดหามาไว้ไม่เดือดร้อน ใช้วันนี้วันหน้าไม่อาทร อย่าตะบอนอยากอะไรไม่จำเป็น หาสิ่งที่สนองความจำเป็นเสียก่อน เมื่อสนองความจำเป็นได้เราก็จะไม่เดือดร้อน ไฟก็เหมือนกันเนี่ย ว่าก็ต้องระวัง ถ้าไฟฟ้าร่มคลืนไฟฟืนจะมาแทนที่ มีไฟสำหรับจุดหรือเปล่า ไว้บ้านเราไม่ไฟฟ้า สร้างบ้านรุ่นใหม่ๆนี่ท่านหน้าต่างปิดหมดเป็นกระจกหมดปิดเปิดไม่ออก ถ้าเกิดไฟมันดับล่ะรถทัวร์ก็เหมือนกันนะท่านนะ ถ้าไปดูเถอะอาตมาไม่ขึ้นหรอกอะ ไม่มีที่เปิดกระจกอะท่าน ถ้าแอร์มันดับไปล่ะปริมาณออกซิเจน ในรถทัวร์มันก็น้อยอยู่แล้วมันมีแต่ความเย็น หาออกซิเจนตรงไหนแล้วท่าน ความจริงรถทัวร์เนี่ยมันต้องมีเครื่องผลิตออกซิเจนแบบเครื่องบิน ต้องปล่อยออกซิเจนโรยมาเรื่อยๆโดยปริมาณของคน จนกว่าจะระยะทางนั้นจะถึง เรามีออกซิเจนสำรอง นี่เราเอาความเย็น มันว่าไอ้ความเย็นของออกซิเจนไม่ใช่ปวดหัวกับไอ้ลมหายใจ ที่มันขาดออกซิเจนต่างคนต่างแย่งกันแล้วก็จะมึนซึมเดี๋ยวก็หลับแล้ว สังเกตคนนั่งรถทัวร์จะหลับง่ายแล้ว ถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาจะไปออกทางไหน จะออกประตูนี้มันจะออกได้เหรอท่านสมัยก่อนเขาเปิดเขามีหน้าต่างเปิดเลื่อน บ้านก็เหมือนกันถ้าไฟดับแล้วนะมานั่งหน้าบ้านก็นั่งไม่ได้ยุงเยอะ ทำอะไรมันจะสำรองอะไรไว้บ้าง เขาเรียกคิดแผนการล่วงหน้า ยามมีก็คิดเผื่อจนไว้บ้าง ปลูกบ้านก็คิดเผื่อว่าแอร์มันดับไปบ้าง ไฟฟืนก็เตรียมไว้เผื่อไฟฟ้ามันไม่มี พัดอย่างนี้ก็เตรียมไว้เผื่อไฟฟ้ามันดับพัดลมมันก็ใช้ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้นะ อย่าไปทะยานอยากมันมาก เอาว่าอะไรจำเป็นนั้นจะต้องมีและเตรียมสำรองไว้ เพื่อวันพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องสำรองไว้เมื่อสำรองเสร็จแล้ว จึงจะเอาเงินที่เหลือน่ะเอาไปเตรียมเขาเรียกทุนสำรองของตัวเองซึ่งบริษัทและชีวิตของมนุษย์ก็ต้องมีทุนสำรองทุกคน